เพียงเท่านี้เราก็มีอีเมลปลอม อีเมลสำหรับใช้งานชั่วคราวนะครับ ไว้สำหรับลองสมัครแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าบริการต่างๆนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอาบัญชี Gmail จริงๆของเราไปเสี่ยงทดลองใช้นั่นเองนะครับ พอมีอีเมลชั่วคราวแบบนี้แล้วเนี่ยรับรองสบายใจหายห่วงนะครับ และวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนี้จะเป็นยังไงดีแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่คือแอปพลิเคชัน eWarp Mail นะครับสำหรับการสร้างอีเมลชั่วคราวนั่นเองนะครับ และที่สำคัญอีเมลชั่วคราวอีเมลนี้เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ สามารถรับส่งอีเมลต่างๆได้ยืนยันการสมัครแอปต่างๆได้นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store หรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึงเนยแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันจะเป็นแบบนี้เลยครับ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันเลยครับ เข้าใช้งานครั้งแรกเราจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มดำเนินการต่อได้เลย ตรงนี้ให้เรากดดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆเลยครับ หลังจากกดมาถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นทันทีนะครับ พอกดเข้ามาแล้วเราจะอยู่ที่หน้าหลักของแอปพลิเคชันง่ายๆแบบนี้เลยครับ และแอปพลิเคชันจะเริ่มทำงานทันทีนะครับ โดยสร้างอีเมลชั่วคราวให้เราแบบนี้เลยครับ ซึ่งอีเมลแต่ละอีเมลเนี่ยมีระยะเวลาการใช้งานนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง และถ้าเราเอาอีเมลนี้ไปใช้แล้ว เราอยากเอาอีเมลอื่นชื่ออื่นไปใช้อีกนะครับ เราก็สามารถกดที่ปุ่มเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราใช้แบบฟรีนะครับ หนึ่งวันเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนอีเมลได้สูงสุดถึงสามอีเมลเลยนั่นเองนะครับ และทุกอีเมลใช้งานรับข้อความได้จริงนะครับ โดยจะมีกล่องจดหมายอยู่ตรงนี้นี่เอง ลองกดเข้าไปดูนะครับ ถ้ามีแอปพลิเคชันไหนส่งข้อความยืนยันเลขสมัครเข้าแอปต่างๆ มันก็จะส่งมาที่นี่เลยนะครับ ตรงนี้ให้เรากลับไปที่หน้าเมนูบัญชีของฉันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาอีเมลนี้นะครับ ไปเปิดใช้งานบัญชีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ดูว่าใช้งานได้ไหม รับข้อความได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยเราไม่ต้องเสียเวลาจำชื่ออีเมลนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มคัดลอกได้เลยครับ พอคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะลองเอาอีเมลไปเปิดบัญชี X แล้วกันนะครับ กดเข้าไปที่แอป X หรือว่า Twitter นั่นเองนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ปุ่มสร้างบัญชีนะครับ จากนั้นในหัวข้อเลือกภาษาที่ภาษาไทยแล้วกดที่ปุ่มข้ามไปก่อนได้เลย ต่อมาให้เราสร้างชื่อบัญชีนะครับ สร้างชื่อบัญชีอะไรก็ได้นะครับ จากนั้นหัวข้อถัดมานะครับ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ ตรงนี้ให้เราวางอีเมลชั่วคราวที่เราคัดลอกมาเมื่อสักครู่ได้เลยครับ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นอีเมลชั่วคราวที่ผมใช้แอปสร้างมาเมื่อสักครู่นั่นเองนะครับ ต่อมาวันเกิดนะครับ เราใส่เป็นวันอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องข้อมูลจริงก็ได้นะครับ ผมตั้งเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มถัดไปได้เลยครับ ต่อมานะครับทางตัวแอปเนี่ยจะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลชั่วคราวของเรานะครับ ตรงนี้เราก็กลับออกมาหน้าหลักนะครับ จากนั้นไปดูที่แอปอีเมลชั่วคราวของเรานะครับ ดูว่ามีข้อความเข้ามาหรือเปล่านะครับอ่าในกล่องข้อความมีข้อความเข้ามาหนึ่งข้อความนะครับ กดเข้าไปดูเลย ก็จะเป็นรหัสที่ตัวแอปส่งมานะครับ ให้เราเอารหัสนี้ไปกรอกที่ตัวแอปนะครับ ก็จะเป็น ห้าสองหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ กลับออกมาหน้าหลักไปที่แอป X ห้าสองหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มถัดไป ต่อมาให้เราสร้างรหัสผ่านตามที่เราต้องการได้เลยครับ หลังจากตั้งรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสมัครได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นการใส่รูปโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ผมข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อบัญชีก็เลือกตามนี้เลย กดที่ปุ่มถัดไปเลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าผมสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน X นะครับ โดยใช้อีเมลชั่วคราว อีเมลปลอมนั่นเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงของเราในการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการดีๆนะครับ ที่เราไม่ต้องเอาบัญชี Gmail จริง อีเมลจริงของเรามาสมัครใช้งานบริการแอปต่างๆ หรือว่าลงชื่อเข้าใช้เว็บไซต์ต่างๆ ที่เราไม่แน่ใจว่าเว็บไซต์นั้นจะปลอดภัยจริงหรือเปล่านะครับ วิธีการใช้อีเมลชั่วคราวแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ช่วยเราได้มากเลยนั่นเอง นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ